ผมก็จะติ๊กเข้าไปใน Free Fire นะครับนี่เรียบร้อยครับผมก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนจากอัปเดตไม่ได้ตอนนี้ก็อัปเดตได้แล้วนะครับทุกคนก็คลิปหน้าจะมีสอนอีกอีกแบบนึงนะครับใครที่แบบนี้ทำไม่ได้นะครับคลิปหน้าก็จะมีสอนอีกก็ติดตามไว้กันเลยนะครับที่โหลดอัปเดต Free Fire นะครับใครที่อัพไม่ได้นะครับก็จะมาบอกวิธีการอัปเดตกันนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ก่อนนะครับสำหรับผู้ชมใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นพื้นที่เต็มเนาะสำหรับประการแรกเลยก็คือพื้นที่เต็มนะครับผมก็เป็นนะครับผมจะมาสอนวิธีการลบพื้นที่นะครับเพื่อให้เราโหลด Free Fire ได้นั่นเองนะครับผมตอนนี้พื้นที่ผมก็เต็มเนาะอันดับแรกเราเข้าไปใน Play Store นะครับแล้วก็ไปอัปเดตเนี่ยผมอัปเดตไม่ได้นะครับเหลือ เก้าสิบเก้า หรือบางคนก็อัปเดตแล้วมันขึ้นว่า พื้นที่จัดเก็บเต็มหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีเคลียร์พื้นที่นะครับอันดับแรกกดออกกันเลย นะครับผม โทรศัพท์ผมก็จะแหลกๆหน่อยนะครับทุกคน โอเค อันดับแรกนะครับแอปไหนที่ทุกคนไม่ต้องการนะครับก็ลบอย่างเช่น K Plus แบบเนี้ยผมก็ยังตอนนี้ผมยังไม่ต้องการนะผมก็ลบทิ้งได้นะครับทุกคนนี่ผมก็ลบแล้วอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ อันดับต่อไปนะครับให้เราไปที่ไฟล์นะครับ นี่ไม่ใช่ที่ไฟล์ดิที่ไฟล์นะครับนี่มันก็จะเตือนผมมาตลอดเลยนะครับทุกคนผมก็จะไปที่ไฟล์เดี๋ยวครับผมเลื่อนหาไฟล์แป๊บนึงนะมันจะเขียนว่า ไฟล์นะครับเป็นนี่ไงโปรแกรมจัดการไฟล์เนี่ยครับทุกคน ติ๊กเข้าไปที่ไฟล์เลย เพื่อทำการลบไฟล์ที่ไม่สำคัญนะครับที่ไม่จำเป็นนะครับผมก็จะเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการลบไฟล์นะครับพื้นที่ที่เรา ต้องการก็จะมาให้นะครับสำหรับมันจะลบสิ่งที่ไม่จำเป็นออก พอเข้ามาที่จัดการไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับทุกคนทุกคนก็ติ๊กไปที่ไปที่นะครับที่เก็บข้อมูลโทรศัพท์นะครับก็ติ๊กเข้าไป นะครับผมก็จะเลือกอันนี้นะครับเอาอันแรกแล้วกัน นี่นะครับผมก็จะเลือกอันนี้เป็นรูปภาพนะครับทุกคนผมจะเลือกอันที่ที่ สุดท้ายแล้วกันครับผมก็ติ๊กเออนี่มันไม่มีอะไรนะครับทุกคนผมก็จะ กดลบออกนะครับ นี่ อันไหนที่ไม่เป็นอันไหนที่เป็นไฟล์ที่ไม่สำคัญนะครับทุกคนก็ลบออกแต่อย่าไปลบมั่วนะครับใครที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็ไปแปลใน Google นะครับแล้วค่อยลบไฟล์นะครับแล้วผมก็จะมาอันดับที่สองครับก็คือ เลื่อนลงมานะครับแล้วก็กดไปที่ล้างข้อมูลนะครับสำหรับใครที่ไม่มี ล้างข้อมูลในโทรศัพท์ครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะทำการสอนเนาะก็คอมเมนต์กันได้นะครับนี่ผมก็จะรอนะครับแล้วก็ล้างข้อมูลใน โอเคนะครับตอนนี้โทรศัพท์ผมก็โหลดเสร็จเรียบร้อยเนาะผมก็จะ ล้างข้อมูลนะครับสิ้นสุดทั้งหมดนะครับสำหรับมือถือใครที่ไม่มีอันนี้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับผมจะมาสอนคลิปหน้าแล้วกันก็กดติดตามมันนะครับผมก็จะกดติ๊กไปที่วิดีโอแล้วก็ ผมจะติ๊กให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ลบนะครับเป็นการลบข้อมูลเนาะนี่ก็หายหมดแล้วพื้นที่ผมก็มาเหลือเยอะเลยทีเดียวนะครับ ผมก็จะติ๊กเข้าไปใน ฟีฟายนะครับ นี่เรียบร้อยครับ ผมก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนจากอัปเดตไม่ได้ตอนนี้ก็อัปเดตได้แล้วนะครับ ทุกคนก็คลิปหน้าจะมีสอนอีกอีกแบบนึงนะครับ ใครที่แบบนี้ทำไม่ได้นะครับ คลิปหน้าก็จะมีสอนอีกก็ติดตามไว้กันเลยนะครับ ทุกคนโอเคก็ขอขอบคุณที่ดูคลิปเจ็บจบนะครับ ทุกคนก็บ๊ายบาย